โอเคนะคะ ก็ ตอนแรกเนี่ยก็อัดไปแล้วนะคะ แต่ว่าอัดผิดนะคะ ไปกดเลิกอัดเป็นอัดแทนนะคะ ก็กลายเป็นว่าคลิปเสียหมดเลยนะคะ ก็เล่นกันแบบนี้เล่นกันจนจบแล้วก็เลย จะมาสรุป
จบแล้วบึ้มบึ้มบึ้ม
สรุปเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะ คือว่าหลังจากที่ห้องใต้ดินอันนั้นน่ะ เราก็ลงไปแล้วเราจะได้เอ่ออะไรนะ
บล็อกเรืองแสงครับผม
petal เอ่อบล็อก petal อะไรมาสักอย่าง เขาให้เราวางเนี่ยในหลุมทั้งหมดในบ้านทั้งทุกห้องเลยนะคะ
ไอ้ปาปาไปไปดูในบ้านก่อนปะตามมาเลย
เพื่อ เพื่อที่จะได้เผาบ้านนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็จะมีผี Ju-On ออกมาจริงด้วยนะคะ แล้วมันก็หลอนมากๆเลย ก็
โอ้
ถ้าถ้าแบบว่าอยากจะเจอจริงๆก็ไปโหลด map เล่นกันได้นะ
ไปโหลดเอาเอง
ก็ขอให้ด้วยนะที่ว่าอัดผิดนะ ก็สรุปเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่เล่นเองอยากเล่นอีกพอแล้วยอม
ก็ ไปละ บ๊ายบาย และนี่ก็คือใบหน้าของ Ju-On นะ ที่เราพบเจอกันมาเมื่อสักครู่นะคะ
ฉันตกใจ
นี่คือ texture pack นะ ก็ไปเล่นกันได้นะ
อ้าวพี่ยังเลิกยังยังไม่เลิกอ่านเลยเนี่ย
เปิด ระเบิดเลย
ก่อนตาย